ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวนะคะ ให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้รับทราบ ถึงการปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาวง เข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุ ทำให้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง เป็นเหตุให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าพัดพื้นที่ในพื้นที่บ้านคายนอก หมู่หนึ่ง ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้นะคะ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาของเราก็ได้ทำการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ณ บ้านค่ายนอก หมู่หนึ่ง ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยทำการประชาสัมพันธ์นะคะ ให้พี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ณ สถานประกอบการในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ